สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นรอก DAIWA_STEEZ นะครับ Limited นะครับผมปี 2021 นะครับก็อันนี้รอกตัวนี้ผมเพิ่งได้มานะครับผมก็เดี๋ยวจะรีวิวแบบบ้านๆนะครับ สเปครอกตัวนี้นะครับก็จะเป็นรอกรอบ 7 นะครับผมน้ำหนักก็อยู่ที่ 160 กรัมนะครับเบรกก็เป็นเบรก5 กิโลนะครับ หมุน 1 รอบนะครับเก็บสายได้ 75 เซนติเมตรนะครับผมก็ลูกปืนนะครับจะเป็นลูกปืน 12 ตลับนะครับเดี๋ยวเรามาดู ในกล่องกันเลยครับผม ว่าจะมีอะไรให้บ้างนะครับ ก็เปิดมาครับผม นี่ครับก็อันดับแรกเลยครับจะมีถุงใส่รอกนะครับ แล้วก็เป็น เอกสารนะครับเอกสารเกี่ยวกับรอกนะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้ครับว่าเป็นเอกสารอะไรบ้างนะเพราะว่ามันเป็น ภาษาญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอกกันเลยดีกว่า นี่ครับผมรอกก็สวยแล้วครับเงา งามเลยเป็น รอบ 7.1 นะครับหมุนซ้ายนะครับเพราะว่าผมถนัดซ้ายเนาะ ก็ spool นะครับจะเป็น SV Boost Spool นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ spool กันเลยนะครับแกะยากหน่อยนะครับผมลอกใหม่อยู่นะครับ นี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ก็ spool นะครับจะเป็น SV Boost Spool นะครับผม นี้จะเป็นถ้วยครับอันนี้น่าจะเป็น ถ้วยเป็นนะครับผม นี่ครับ นี่ครับสวยเลยรอกตัวนี้นะครับผม ก็ขนาดของรอกนะครับ ก็เท่ากับมือผมนี่นะครับจับได้พอดีเลยครับผมไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากนะครับ ผมว่าจับถนัดมือดีนะครับ น้ำหนักก็เบาครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำหมู่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเทสรอกดูครับผม ก็ ตอนนี้นะครับ ผมมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับเดี๋ยวมาเทสรอกกันดูครับ เหยื่อนะครับเป็นเหยื่อยางนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 6-7 กรัมนะครับผม เดี๋ยวมาลองเทสดูครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับที่เราได้รอกมานะครับเราก็ต้องจูนให้เข้ามือเราก่อนนะครับเดี๋ยว ผมจะปรับหน่วงนะครับให้อยู่ที่เบอร์ 10แล้วคอน spool นะครับผมจะปรับให้เหยื่อไหลประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองตีดูครับว่า จะไกลแล้วก็จะไกลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูว่ามันจะฟู่ไหม ตอนนี้ค่อนข้างลมนะครับไม่ฟู่นะครับ แต่ระยะยัง ไม่ได้นะครับ รอกตัวนี้ครับโหปั่น นุ่มมากนุ่มสุดนะครับผม ก็เดี๋ยวลองขยับ หน่วงนะครับให้ไปที่เบอร์ 8เลยแล้วกัน ผมข้ามไปทีละ2เบอร์เลยนะครับ เบอร์ 8ไกลขึ้นมาหน่อยนึงครับ แต่ก็ยังผมว่ายังได้มากกว่านี้นะ เดี๋ยวลองไปที่6เลยครับ ลองเบอร์ 6ดูครับ คอน spool ผมยังไม่ได้ปรับนะครับ ยังปรับเท่าเดิมอยู่ นะครับ ไกลมาหน่อยนึงครับ แต่ก็ เวลาตียังดูแบบหนืดๆมืออยู่ครับ ยังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ น่าจะปรับได้อีกกว่านี้นะครับ อันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ เบอร์ลงมาต่ำแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปที่เบอร์ 5เบอร์ 5เริ่มตีพุ่งขึ้นมาหน่อยนึงครับ ผมว่าเบอร์ 4น่าจะได้อยู่ ผมลองเบอร์ 4ดูนะครับเดี๋ยวลองตีค่อยๆดูนะครับลองหวดค่อยๆครับ คอน spool ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่เบอร์หน่วงเบอร์ 4ครับคอน spool ค่อนข้างที่จะไหล ลงมาดีหน่อย ไหลลื่นหน่อยครับเบอร์ 4นะครับ น่าจะได้อยู่30 เมตรครับ เบอร์ 4เดี๋ยวลองไล่ เป็นเบอร์ 3ดูครับ เบอร์ 3ครับ คอน spool นี่ผมยังปรับอยู่เท่าเดิมนะครับ แต่เบอร์ 3นี่ค่อนข้างที่จะ ปล่อยไหลตกเร็วหน่อยนะครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเดี๋ยวลองตีค่อยๆดูก่อนครับ นี่ครับค่อนข้างลมครับนี่น่าจะได้40 เมตรขึ้นนะครับ เหยื่อยางนะครับ ไม่ฟู่นะครับ เดี๋ยวมาลองที่เบอร์2เลยครับเบอร์2นี่ ไม่แน่ใจว่าจะตีได้ไหมครับ เดี๋ยวลองค่อยๆครับกลัว มันไปสะดุดไกด์สายขาดนะครับ ตีได้อยู่ครับเบอร์2แต่ ฟู่ครับ ก็น่าจะได้ ประมาณเบอร์3นะครับ ผมมาลอง ปรับคอนสปูลให้หลวมขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับเบอร์3แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ
Is suffocating.
แล้วก็สภาพตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะลม
Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart.
เก็บสายกันนะ ดูจากพื้นน้ำนะครับอันนี้ลมนะครับ อันนี้ผมปรับมาที่เบอร์3แล้วนะครับเบอร์2ตีไม่ได้ครับ ตีเบอร์3นะครับ นี่ครับผมประมาณ40 เมตร turn ได้ครับ แม่นุ่มมือจริงๆปั้นมานะครับ โคตรนุ่มเลย เดี๋ยวผมลองปรับคอนสปูลให้มันไหลมากกว่านี้นะครับ มาหน่อยนะครับ นี่ครับ ตกเร็วเลยนะครับ ลองปล่อยดูนะครับตกเร็วเลยเดี๋ยวลองตีดูครับ หาได้ครับ นี่ครับ40 เมตรขึ้นครับ